เคยไหมครับ ถูกตัดสินแบบไม่เป็นธรรมนะครับ ผมคิดว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกตินะครับที่คนอื่นพยายามจะตัดสิน เพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานของคนที่พยายามจะตัดสินคนอื่นเนี่ย เขามีพื้นฐานอยู่แค่ว่าเขาคิดว่าเขาเห็นสิ่งที่เป็นจุดดำในกระดาษสีขาวได้ชัดเจนกว่าคนอื่น เขาเลยพยายามจะแสดงออกมา แต่จริงๆผมอยากจะบอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับที่คนในสังคมจะเป็นแบบนั้น ถึงแม้ว่าพวกเราอยู่เนี่ยนะครับผมก็จะเห็นว่าทุกคลิปที่ผมทำเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมา แต่ก็นานๆนะครับก็จะมีโผล่มาอยู่คนหนึ่งบางคนก็บอกว่าพูดไม่เก่งเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าอยากดังใช่ไหมให้ความรู้แบบนี้สังเกตไหมครับ ก็จะมีคนแบบนี้ที่เขาไม่มีหัวใจแห่งการกตัญญูหรือรู้คุณนะครับ ที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องปกติครับ ขนาดผมให้ความรู้มา สี่ ปี ก็ยังมีคอมเมนต์ประหลาดๆแบบนี้มานะครับ บางคนถึงขั้นถามว่าผมใช่หมอไหม แปลกมากเลยนะ ผมก็ขึ้นอยู่ว่านายแพทย์สฤษดิ์ถอสุวรรณ <laughs> มีชื่อแบบว่ายาวๆมากเลยนะครับ เขาก็ยังถามแบบนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วผมเคยไปอ่านในงานวิจัยเขาพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั่วโลกนะครับทุกๆประเทศจะมีคนที่เป็นแบบนี้ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว มีงานวิจัยเคยเก็บเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้ครับ เขาจะตัดสินเราก็ไม่เป็นไร เพราะแม่ชีเทเรซาเคยบอกไว้ว่า ถ้าเราทำดีจงทำดีต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ดังนั้นผมก็เช่นกันครับ ผมก็จะทำดีต่อไปไม่ว่านะครับจะมีคนคอมเมนต์เข้ามาผมก็แค่แบนเขา แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถคอมเมนต์ได้อีก ผมก็คงทำได้แค่นี้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยู่ในสังคมอยู่ในที่ทำงานที่คนส่วนใหญ่แม้แต่คนในครอบครัวบางทีก็ตัดสินเรา เพื่อนหรือคนในที่ทำงานตัดสินเราก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าทุกคนกำลังทำดีจงทำดีต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นรักและขออวยพรทุกคนนะครับ ขอส่งมอบพลังดีๆให้ผ่านคลิปนี้ สวัสดีครับ